สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี หลางอิง มื้อนี้มาคุยกันเด้อพี่ครับพี่น้องมาคุยกันเกี่ยวกับมื้อคืนครับพี่น้องเพราะว่าเป็นหยังผมถึงมาคุยตอนเย็นเพราะว่าผมบ่มีเวลาครับพี่น้องต้องไปหาแลนรถหาเงินนั่นล่ะครับพี่น้องก็เลยอยากสิมาคุยตอนนี้ว่าความรู้สึกมื้อคืนที่ได้เบิ่งนะครับพี่น้องที่ได้เบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะว่าคิดจังไดแน่สนะพี่น้องเนาะโอ้ยผมเห็นแล้วก็อีหล่าก็ สุดยอดของอีหล่าอยู่แล้วครับพี่น้องถึงสิฮ้องแบบว่าบ่ตรงกันหรือหยังแน่ก็มันก็เรื่องปกติเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าสองคนนี้มาบ่ได้ check sound check sound ร่วมกันก็คือมาก็จับใส่กันเลยต่างคนต่างซ้อมมาจั่งซี้แล้วก็มาถึงก็ได้ขึ้นเวทีตอนก็ขึ้นเร็วครับพี่น้องมันขึ้นเร็วแน่เนาะพี่น้องเนาะอาจสิ ไลอันอาจสิมีธุระก็เลยได้ขึ้นเร็ว ก็มาปั๊บก็ได้จับใส่กันเลยจังซี้เนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยกลายว่าฮ้องมันตก แน่นิดหน่อยแต่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเฮาบ่ได้เบิ่งตรงนั้นครับพี่น้องเฮาเบิ่งความน่าฮักทั้งสองคนครับพี่น้องที่รู้สึกว่ามันเบิ่งแล้วมันก็ คือความน่าฮักเพราะหยังอีหล่าก็เห็นไลอันอยู่เรื่อยอยู่แล้วเพราะว่าไปช่องไอ้ Workpoint เนาะไปช่อง Workpoint ดุจังซี้เนาะไปช่องดุก็ก็ไปเห็นกันอยู่แล้วคันว่าไผว่ามันแบบว่ามาเจอกันละอายกันมันบ่แม่นดอกครับพี่น้องมันผิดพลาดนิดหน่อยครับพี่น้องบ่แม่นอายบ่แม่นเขินดอกครับพี่น้องเพราะว่าอิหยังเพราะว่าเขาเจอกันอยู่เรื่อยมันก็เป็นแบบทำนองว่าฮ้องก็คือบ่ได้ซ้อมมานะนั่นล่ะครับพี่น้องต่างคนต่างบ่ได้ซ้อมนำกันนะแล้วมันก็เลยพลาดแหน่หน่อยนึงแต่ก็บ่มีปัญหาครับพี่น้องเฮาก็ได้เบิ่ง ได้ความน่าฮักของอีหล่าโดยความน่าฮักของไอ้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเนี่ยพี่น้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เบิ่งแล้วก็มีความสุขครับพี่น้องเพราะว่าหยังเบิ่งแล้วก็ คือความน่าฮักอีหล่านะครับพี่น้องเบิ่งจังใดมันก็บ่เบื่อครับพี่น้องเบิ่งจังใดก็บ่เบื่อแล้วก็ช่วงไอ้ไล่อันไปสิเนาะพี่น้องเนาะไอ้หล่าก็ได้ขึ้นอีกรอบนึงเนี่ยใส่เสื้อเสื้อตัวนี้ก็ โอ้สุดยอดครับพี่น้องเบิ่งแบบนั้นมันสีแดงดำหรือจังใดนะครับพี่น้องสีดำแดงอ่ะที่มันตัดกันน่ะเบิ่งแล้วมันก็น่าฮักไปอีกแบบนึงเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าหยังอีหล่าก็ตัวน้อยๆแต่งหยังก็คือว่านะครับพี่น้องเนาะพี่น้องนี่ล่ะ ก็เลยอยากสิมาเว้ากับความน่าฮักของอีหล่าที่เฮาว่าเห็นอยู่นี่นะบ่จำเป็นต้องว่าแบบต้องฮ้องแบบ อิหยังอะ ฮ้องไอ้กับไลอันล่ะครับพี่น้องฮ้องคนเดียวกับอีหล่าก็โอเคอยู่แล้วครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นความสุขของ เอฟ ซี ที่คอยติดตามอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าพอดีจังหวะรับเชิญแต่ไลอันมามันก็เป็นจังหวะที่แบบโอเคกันพอดีเพราะว่าหยังมันอยู่ ภาคกลางเนาะมันก็เลยได้ไปเล่นนำกันได้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องโอกาสหน้าอาจสิมีไปฟังอีสานอีกที่คือว่านั่นล่ะครับพี่น้องคือไอ้พอหยุดว่าแหละโอกาส มื้อข้างหน้าอาจสิไปได้รับเชิญอยู่แถวภาคอีสานก็ได้ครับพี่น้องโทษทีเด้อครับพี่น้องผม มันจักจังใดล่ะครับพี่น้องมันเจ็บแขนมันแบบว่านี่แหละที่ผมบ่ได้อัดสู้มือเนี่ยเพราะว่าผมเจ็บแขนเจ็บหลังนั่งนั่งบ่ค่อยได้ครับพี่น้องก็นั่งขับรถก็เอียงๆก็นั่งได้อยู่นะครับพี่น้องแต่ให้มานั่งนี่ให้นั่งตรงๆเนี่ยมันก็เลยนั่งบ่ค่อยได้ก็เลยต้องแบบ เบิ่งแบบคือดิ้นรนหลายนะครับพี่น้องเนาะเพราะงั้นก็ทรมานบ่มันก็เจ็บอยู่ครับพี่น้องมันเจ็บอยู่แต่ก็ความที่ว่าอยากสิมาเว้าอยากสิมาคุยกับเรื่องของอีหล่านี่ที่ว่าความน่าฮักของอีหล่าจังซี่นะพี่น้องเนาะมันก็เลยอยากสิมาเว้านอเนี่ยนะแล้วมื้อเช้าเห็นบ่พี่น้องไปบ้านค่ายอ่ะคือไอ้ปลวกแดงเนี่ยพี่น้องเอ้ในไอ้ปลวกแดงระยองมื้อคืนมื้อมื้อเช้าเนี่ยตั้งแต่หกโมงเช้าเนี่ยที่ไปตลาดอ่ะโอ้ยเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเนาะทุกคนฮู้จักหมดแล้วครับพี่น้องทุกคนฮู้จักอีหล่าหมดแล้วอีหล่าไปไสก็คนก็เบิ่งชอบอยู่แล้วครับพี่น้องก็จุดแรกก็คือขอถ่ายรูปนำนั่นล่ะพี่น้องนี่แหละคือความที่ น่าฮักของอีหล่าที่ให้เฮ็ดให้ เอฟ ซี น่ะชอบติดตามมาตลอดทุกคนก็บอกว่าเพิ่งเบิ่งคลิปเพิ่งยังยังเบิ่งคลิปอีหล่าจังซี่เนาะเพิ่งจบจังซี่นี่ล่ะคือทุกคนก็ติดตามช่องหลายช่องที่ว่าช่องที่เกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยที่เว้าเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งหรือว่าเกี่ยวกับสาวน้อยเนี่ยทุกคนก็เบิ่งกันแทบทุกช่องนะครับพี่น้องขนาดว่าผมช่องน้อยๆเนี่ยก็ยังมีคนมาเบิ่งเป็นพันอยู่ได้ครับพี่น้องบางบางบางคลิปบางอิหยังก็มีเป็นพันอยู่ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องที่มาเบิ่งมาแย่ง มาเบิ่งมาติดตามผมก็สิติดตามนี่ล่ะ มองได้ไปได้ผมก็สิไปนะครับพี่น้องมองได้ไปบ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องเพราะว่าทุกเฮาก็ต้องหาเงินเลี้ยง ครอบครัวนำทางนี้เนาะพี่น้องฮักก็อีกส่วนนึงนะครับพี่น้องแล้วก็ครอบครัวก็ปะบ่ได้ถิ่มบ่ได้แต่คันว่าถ่ายคลิปก็ ช่วงเนี้ยมันก็ ไปบ่ได้นั่นล่ะครับพี่น้องเรื่องที่เรื่องเดียวล่ะครับพี่น้องอาจจะก็ไปบ่ได้ก็เลยต้องแบบว่ามาเว้าเรื่องเล่าล่ะครับคันนี้หลามาไก่นี่อาจสิได้ไปอยู่ครับพี่น้องที่ว่าดิ้นรนว่าหยังนะครับพี่น้องเพราะว่าผมเจ็บผมนั่งคุยไปคุยมาผมเจ็บผมก็เลย เฮ็ดคือ มันคือดิ้นรนนี่ <laughs> นี่มันเจ็บครับพี่น้องก็เลยต้อง เอียงซ้ายเอียงขวาเพื่อว่าให้มันเจ็บหลายเพื่อให้ความเจ็บมันหายลงสินะพี่น้องเนาะเนาะแล้วก็ที่ว่าเห็นอีหล่าอยู่ในตลาดนะพี่น้องเห็นบ่โอ้ยทุกคนก็มาขอถ่ายรูปอีหล่าความน่าฮักคือว่าโอ้ยอีหล่าคือน่าฮักแท้ของซั่นเนาะตัวน้อยๆน่าฮักจังซี่คือเบิ่งแล้วก็มันเบิ่งแล้วก็บ่เบื่อดอกครับพี่น้องเบิ่งในความน่าฮักของอีหล่าเนี่ยแต่ละมื้อนะเฮาเห็นเนี่ยเฮาเบื่อบ่เป็นครับพี่น้องเฮาเบื่อบ่เป็นเฮาก็ได้เบิ่งซุมื้อนี่นี่ไผสิว่าจังไดอ่ะไผไผว่าบ่เบิ่งแน่ครับพี่น้องอ่ะ เอฟ ซี คนใดว่าบ่เบิ่งแน่เบิ่งซุคนครับพี่น้องผมนี่ก็เบิ่งตลอด ตั้งแต่ผมเขาออกไปหาเฮ็ดงานเนี่ยพอผมได้งานแล้วผมก็สิเปิด คลิปอีหล่าตองสิคัน บ่ทันได้งานก็อาจสิบ่ทันได้เปิดก็เปิดช่วงที่ว่าได้งานแล้วได้เปิดคลิปอีหล่าจังซี่ล่ะแล้วก็มือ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 มื้อนี้ตอนเย็นนะครับพี่น้องผมเห็นน่ะเห็นคลิปอีหล่าน่ะที่ว่าหน้าเวทีไลฟ์สดน่ะนะพี่น้องโอ้ยแค่ ซาวเช็คนะครับพี่น้องซาวเช็คเนี่ยคนเต็มแล้ว นี่ล่ะอีหลามาภาคกลางมื้อใดสิเป็นจังซี่ครับพี่น้องมาภาคกลางระยองปราจีนชลบุรีจังซี่น่ะโอ้บ่น่าเชื่อว่าทุกคนนี่ฮักอีหลาด้วยความจริงใจฮักด้วยความน่าฮักของอีหลาที่เฮาได้เบิ่งซุมื้อนี่แหละเห็นอีหลาซุมื้อน่ะก็มีความสุขครับพี่น้องคนแน่ก็มีโชคมีลาภกับอีหลาแน่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะก็นี่ล่ะคือมันก็ได้ติดตามเบิ่งด้วยความเอ็นดูน่าฮักนั่นล่ะครับพี่น้องเนาะก็มื้อวันก่อนเห็นอีหลาไลฟ์สดอยู่ผมก็เว้าเรื่องที่ว่าไอ้อยู่พระประแดงนะพี่น้องมีมีมีชิงช้าสูงๆนั่นน่ะอีหลาก็ตอบมาอยู่บอกว่าบ่กล้าขึ้นย้านสินี่แหละครับพี่น้องก็ยังว่าล่ะครับพี่น้องเนาะธรรมดามันสูงเกินก็น่าย้านน่าย้านอยู่ก็จังใดก็เฮาก็คอยติดตามอีหลาอุ๋งอิ๋งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็จังใดก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องมาติดตามช่องแท็กซี่หลงทาง Channel มาคอยกดไลค์กดแชร์คอยกดติดตามให้แน่ไผบ่ทันได้กดก็กดให้แน่คันเบิ่งมีคลิปแล้วก็คันมีโฆษณาก็เบิ่งให้แน่ครับพี่น้องเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจที่ได้เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆนี่แหละเฮ็ดเรื่องหยังครับพี่น้องผมก็บ่ได้เฮ็ดเรื่องหยังหรอกครับพี่น้องผมเห็นเฮ็ดในความที่ผมเห็นอีหล่าความน่าฮักของอีหล่าแต่ละมื้อผมนี่สิแตกต่างกับคนอื่นเรื่องข่าวเรื่องหยังอาจสิมีน้อยแต่ความนั้นน่าฮักของอีหล่าแต่ละมื้อเนี่ยผมก็สิมาเว้าเรื่องนี่ล่ะเพราะว่าผมเห็นแล้วผมก็อยากสิเว้าระบายความรู้สึกในใจที่ว่าผมเนี่ยฮักอีหล่าอีหลีฮักด้วยความจริงใจถึงว่าสิบ่ได้ไปนำก็ได้เบิ่งซุมื้อก็ดีใจแล้วครับพี่น้องเนาะดีใจแล้วได้เบิ่งอีหล่าเล่นเบิ่งอีหล่ามีคลิปมีหยังเบิ่งเนี่ยก็ภูมิใจแล้วครับพี่น้องที่ได้เบิ่งที่ได้ติดตามเด็กน้อยคนนึงนักร้องคนนึงที่โด่งดังมาเพราะว่าเว้าอีหลีก็คือบ่เคยเบิ่งหมอลำบ่เคยติดตามหมอลำครั้งแรกในชีวิตที่ได้ติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละหมอลำสาวน้อยเพชรบางแพงเพชรไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> เว้าเผาหลายครับพี่น้องเว้าเผาเนี่ยบ่แม่นหยังนะที่จริงแล้วมันต้องเว้าซ่าๆมันบอกพี่น้องที่สิได้เร็วไอ้ที่สิได้ยาวๆแน่แต่ดันมาเว้าเร็วเพราะหยังเพราะมันปวดนี่แหละครับล้นก็เลยต้องเผาเว้าเพราะหยังแน่มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับขอบคุณหลาย เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาวอิงที่มาติดตามมาเบิ่งผมมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ